เมนูวันนี้ค่ะ เมนูเจนะคะ ไปลวกเส้นกันก่อนเลย เป็นเส้นหมี่ซั่วนะคะ ผัดหมี่ซั่วเจนั่นเองนะคะ ลวกเส้นสักสองถึงสามนาทีนะคะ ก็ดูเช็คดูด้วยว่าเส้นสุกหรือยัง หลังจากนั้นก็มาล้างน้ำ ล้างผ่านน้ำก่อนนะคะ เพราะเส้นจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเอามานอกน้ำเย็นค่ะ นะคะ ตักขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราก็ไปปรุงรสคลุกเคล้าให้เข้ากันดี ปรุงรสเมนูเจก็จะมี อ่า ซีอิ๊วขาวเจนะคะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเจ อ่า น้ำมันหอยเห็ดหอมเจ แล้วก็น้ำมันพืชตัดด้วยรสด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เพื่อว่าเวลาเราไปผัดเส้นจะได้ไม่เละนะคะ ต่อไปก็ไปทอดเต้าหู้กันต่อเลย ถ้าชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ เต้าหู้ก็จะเป็นเต้าหู้แข็งนะคะ จะเป็นสีขาวสีเหลืองก็ได้ ทอดให้มีสีเหลืองสวยนะคะ เต้าหู้ได้ที่แล้วก็นำเห็ดหอมไปผัดค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมเลยนะคะ ผัดเห็ดหอมเสร็จนะคะ ก็ อ่า นำผักที่เราหั่นไว้ ก็จะเป็นผักกวางตุ้ง แครอทนะคะ แล้วก็กะหล่ำปี อันไหนสุกยากเรานำมาผัดก่อน อันผักอันไหนสุกง่ายนะคะ ก็ผัดทีหลังนะคะ ผัดแค่ผักสลดนะคะ อย่าลืมปรุงรสด้วยนะคะ ผักเราจะได้มีรสชาตินะคะ ก็จะเป็นปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะตัดรสด้วยน้ำตาลอีกสักนิดนึงก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็นำเส้นที่เราปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว คลุกไว้เรียบร้อยแล้วมาผัดค่ะ นะ ผัดสักครู่เดียวค่ะ ยกลงได้เลยพร้อมเสิร์ฟเมนูเจในวันนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ